ก็ผมคิดน้อยใจไงว่าพาลูกไปไหนนี่ตัวเองไปไหนก็ไม่ได้ถ้าไม่มีระบบประกันสังคมชีวิตผมคงลำบากต้องขอขอบคุณประกันสังคมมากๆเลยครับที่ช่วยเหลือบุคคลทุพพลภาพอย่างผม
เมื่อวันศุกร์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นายบุญสงค์ ทัพชัยยุทธ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม นางสุริยพันธ์ ณ สงขลา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นายสมเกียรติ สิริชูทรัพย์ ประกันสังคมจังหวัดสงขลา และนางสาวกัทลีวันเรืองน้อย หัวหน้าสาขาสะเดา พร้อมทีมนักกายภาพบำบัด จากศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานภาค ห้า จังหวัดสงขลา ร่วมเข้าเยี่ยมนายสุภักษร จันเล็ก ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ที่ทุพพลภาพจากเส้นเลือดสมองตีบ หัวใจเต้นผิดจังหวะ ทำให้แขนขาด้านซ้ายมีอาการอ่อนแรง ปัจจุบันมีภรรยาเป็นผู้ดูแลอย่างใกล้ชิด และมีบุตรสองคน ทั้งนี้ได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้กรณีทุพพลภาพ เป็นรายเดือน เดือนละ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์ไปตลอดชีวิต
วันนี้ผมได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านสุชาติชมกลิ่นให้มาเป็นกำลังใจให้ต่อสู้แล้วก็ดำเนินชีวิตด้วยความอดทนและอดกลั้นกรณีที่ท่านเป็นผู้ประกันตนทางสำนักงานประกันสังคมจะดูแลท่านอย่างดีจนถึงที่สุด
โอกาสนี้โครงการสปส.มอบสุข โดยนายบุญสงค์ ทัพชัยยุทธ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมและคณะ ได้มอบสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นในการดำรงชีวิต และเป็นกำลังใจให้นายสุภักษรและครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไปค่ะ